ขอเวลานอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอไอคนแรกไอ
stream ไปแล้วเพื่อน
ไอคนแปลกหน้ามันมานี่หรือวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่จำเป็นไม่จำเป็น
เฮ้ยไอคนแปลกหน้ามันเข้ามาแวร์เบคอน
ไอ้นี่อีกแล
ขอเว้ลานอกแป๊บ
ว
ไม่ต้องให้มันเข้ามาอีกนะไม่งรำคาญน่ารำคาญ
โอ
เฮ้ยหลอก้เฮ้ยพวกเราพวกเราพวกเรา
คนทรยศเพื่อนแท้
นี่เราจะหลอกให้มันเข้าปะล่ะหลอกแต่เราไม่เข้า
อีกแล้วอ่ะ
เออเออ ฟึบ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 
แต่ขอเวลานอกแป๊บ
มีอีกคนนึงด้วยโอ้โห
ฟึบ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 
ตัวเราเปลี่ยนเซิร์ฟเลย
ฟึบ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 
เปลี่ยนเลยอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมีคนตามเรามาเนี่ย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 
เดี๋ยว
เออช่างมันเถอะ
ไอไอเฮไอเฮวาลอย
เอางี้เอางี้ เฮ้ย
มันตามเรามาหมดเลยอ่ะโอ้โห
หยุด หยุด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 เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน ไอ้ยิมเงียบก่อน ยิมเงียบก่อนมานี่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  แก๊งเราอ่ะมานี่
โอ้ตามหมดเลย
เดี๋ยวก่อนขอแป๊บนึง
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ถ้าเกิดเหลือเวลาประมาณสักสามวิให้พวกเราเข้าประตูให้หมดเลยนะ มันจะเข้าไม่ทัน
มันตามมาหมดเลย มันตามมาหมด
ขอแก้สามสี่ที
พระเอก
แกล้งเข้าดิยิมแกล้งเข้าดิแกล้งเข้า
พระเอกเกินโอ้
เหี้ย
อื
ค่ะ
ม ลองแกล้งเข้าดิลองแกล้งเข้าประตูดิลองแกล้งเข้าประตูดิ
ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ
ไอ้นิวมานี่นิวมานี่ ปอนมายัง
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ช่วยด้วย
เราต้องรอมัน
ช่วยด้วย
มานี่ดิยิมลอง
ออติดบั๊ก
ลองแกล้งเข้าดิลองแกล้งเข้าดิ
ก็กลับมาแล้ว
แกล้งเรา อือมันตามมาเลยอือมันตามมา โอ้โหมันตามมาแบบเป็นกองทัพเลย
ยิมมานี่ยิมมานี่ยิมมานี่เร็วเร็วเร็วยิมมานี่
เข้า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 เลยเลยเข้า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 
เข้าเลย
เข้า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 
เออ
ตายไอ้
อ๋อตอนนี้เราเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นหัวน้ำเงินโอ้ไม่โอ้ไม่อะเพื่อน
เบคอนเป็นเบคอนเป็นไงบ้าง
โอ้ไม่อะเพื่อนโอ้โห
ก็มีคนชอบตามเราตลอดเนี่ยมันเป็นอะไร
มันอาจจะเป็นเพราะว่านายนั้นเติมมากเกินไปมันก็เลยตามนายก็ได้
ใช่ใช่
มีปีกเป็นหลัก
ก็ตัวก็ดูปีกดิปีกมันโดดเด่นมากอะ
ปีกมันเถื่อนมาก
หัวฟ้า อะไรบ้างบอกว่า no แล้วก็ไม่ยิ้ม
มา chapter สองนะฮะ เออเขาบอกว่าอะไรนะ
no
เขาบอกว่า
เศร้า
ระวังด้วยเกมนี้มีไฟเอ่อไฟฉายแล้วก็ jump scare ใจนะ you know
No
No
อยู่เนอะ
no
chapter สองนั้น
no
สร้างมาต่อจากเกม A นะเออ
โอเคเรามีเพื่อนอีกคนที่เป็นหัวน้ำเงิน สุดยอดเลย
โอ้ ไปเลยพวกเรา
ขอแอดเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
ไม่มองเลย ให้มองเป็นหลักเลยเออ เฮ้ยทองทองปลอมมันโคตรเท่เลยได้ชุดแม่งเท่
เดี๋ยวขอแอดหน่อยได้ไหม
ทองปลอมโคตรเท่
ยังไงน่ากิน
นายติดทองปลอมขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ของฟรี
ของพี่ ความกระตุกนี่มัน
จักรยานสีแดง
อุ๊ยมันแหลกจริงเว้ย โอ้โห
โอ้แหลกมาก
เออยิมแผนเดิมแผนเดิมน่ะใครจะเก็บกุญแจ แต่ว่ายิมอะรอให้หน่อยรอสำหรับคนที่แบบแหลกโคตร
เรา
โอ้เราแหลก เร็วเครื่องเมื่อเมื่อกี้อีก
โต้เดี๋ยวเราลองไปเล่นไนท์เมย์ป่ะ
โหนายไหม
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นเฮ้ย ล่อผีล่อผีล่อผี
ใครจะเป็นคนล่อเรา
ตามสุดท้าย
เออเดิน ให้ผี
ตัวเราแหลกเกินไป
เฮ้ยผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้วกลับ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 
กลับไม่ทันเอาทันอยู่
เดินต่อเดินต่อเดินต่อ
โอ้เราก็แหลกแหลกตามออโต้นี่แหละ
กุญแจมาแล้วได้กุญแจมาแล้วกุญแจอยู่กับเขาได้กุญแจมาแล้ว
ไปเลยขายประตู
กลับมากลับมากลับมาเฮ้ยเฮ้ยผีมาผีมาเฮ้ยมานี่ผีมา
อุ้ยแหลกจัง อุ้ยแหลก อุ้ยแหลกจัง
เรามีหน้าที่ล่อไม่ใช่ไป
ได้กุญแจ
รู้
แว
มาแล้วได้กุญแจมาแล้วโต้
แต่เราก็แหลกไม่ตามกัน
แวผี
ลองเล่นหันหลังดิ โอเคหันหลังลื่นขึ้น
ก็ใช่
และไอ้นิวก็จะตายไอ้นิวมันล่อล่อผีได้ดีมากมันวิ่งขึ้นมาแล้ว
แต่มันก็ไม่ลื่นขึ้นเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวเราล่อเอง
เหยื่อล่อชั้นยอด
มานี่น้องชาย เฮ้ยอย่า
เดี๋ยว
มานี่มา
มันเป็นผู้ชายเหรอ
เฮ้ยมันมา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 
โอ้โหวิ่งไปทางขวาด้วย
อู
มันดีดีน้อ้งชาย
ไอ้นิวไอ้นิวให้เองยังรอดเหมือนเดิมอ่ะมันแพ้ได้นะเว้ย
ฉันแพ้คนอย่างเธอ
ได้กุญแจมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมากลับกลับกลับ
ได้กุญแจมาแล้วโต้
ล่อต่อล่อต่อล่อต่อ
โต้โต้ได้กุญแจมาแล้วเฮ้ยมึงมองกูบ้าง
อย่าล่ออย่าล่ออย่าล่อ
ได้กุญแจแล้วได้อะไรต่อ
ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยอย่าเดินอย่าเดินไปตรงนั้นอย่าเดินไปตรงนั้นเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ได้ความขิงไง
stream อยู่ป่ะ stream อยู่ป่ะ stream อยู่ป่ะ
stream อยู่ stream อยู่
เอ้าจะ stream ทำไมแล้ว
เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
เฮ้ยพวกเราเต็มตัวนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวให้ยิ้มล่อก่อน ยิ้มล่อยัง
น้องหมีน้องหมี น้องพี่ขาวพี่ขาวเฮ้ยดู
เดี๋ยวนั่นใครวะนะ ตายนะตายนะไปทางนั้นอ่ะเอายิ้มล่อยังยิ้มล่อยัง
ไม่ตายหรอกครับ รอแล้วรอแล้ว
ไป
ไม่เพื่อนมันรอไปโอเคตอนจะสแกน
ดูถอยหลังอยู่
What you do? What you do?
คุณหน้าตามันเท่วะ
<laughs> You got it. ต้องสิ่งนี้
ยูโนโอเคยูวิ่งไปยังยูโน
เฮ้ยเฮ้ยผีตามมาเนี่ยผีตามมาเนี่ย
ไม่ตามไม่ตาม
เออ
ไม่ไม่ไม่ตามไม่ ตาม
What you do? What you do? Where you at?
ผีวิ่งเราอยู่
Where you at? You got paid. ต้องใส่ได้ เอ้ยมึงอย่าหยุดตามกูก่อน
เออผีตามมินิวเออ
ไอ้เดียวดูน่ากลัว
ดิวลาก่อนนะ
ทำไมวะ
ขอให้นายตายสงบสุข
นายเป็นผู้บุกเบิก
เอาไปไหนอะ
มันวิ่งเข้าประตูกันหมดแล้ว
เข้าประตูเข้ามาใน
เฮีย
ทิ้งเพื่อน
โชคดี
รอด้วยรอด้วย
โชคดีมีชัย
ต้องต้องตรงไปอย่างเดียวใช่ป่ะ
ไปเลยพวก
ใช่
ตรงไป
เรา
ใช่ใช่
อย่างเดียวหรือผีก็วิ่งตามหลังมาด้วย
เดี๋ยว
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้วอ่ะไปแล้ว
อยู่ไหนอะ
อ้อสว่าง
เฮ้ย พวกเราไล่ชา
ไอ้หัวน้ำเงินนี่มันเก่ง ไปเลยหัวน้ำเงิน
How did you do ten
น้ำเงินแข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
I am
มีเจอหี
และฉันก็กินเขาไป
แต่เสียดายอะไอหัวฟ้าไม่มาอยากให้หัวฟ้ามาอ่ะ
ก็จะตายบ่อยใช่ไหม
มันจะได้มันจะได้ล่อให้เรา
อ้าวเมื่อกี้
ตรงนี้จำได้
แต่เรามีคน
บอกว่า
เลย
แปลกหน้ามาแล้วอะ
ไม่ใช่เหรอ
โต้ไปเลย
Help
อ้อไปเลยอ้อลวง
me Help me
เฮลมี
Help me ใครสนใจเข้าประตูอีกรอบบ้าง อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
ใจ
ฉันนั้นแพ้คนอย่างเธอ
ตกใจหมด
เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวแล้วไม่มาแล้วอ่ะ
คือแบบกำลังเดินอยู่ดีๆใช่ไหมผีผีมัน
เฮ้ยตกบันได
เดินมาแล้วก็ตกใจอ่ะ
เดี๋ยวเจอการเล่นทีเลนนะครับ
ไอ้นิวไอ้เวน
อันนี้อะไร
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
แพ้ทางคนอย่างผีอะดิไอ้
ไม่เอา
อืม
<laughs>
ไปใจนอน แต่มองฉันสักครั้ง
ไปปอนเราต้องตายไปด้วยกัน
เฮ้ยมึงอย่าไม่กล้ากูสิ เฮีย
เราตายเราก็ตายด้วยกัน
ผ่านแล้วกูเปิด ป้า
โอ้โอ ไป
วิ่งสปีดร้อย
โอ้โอ
มันเปิดไม่ได้อ่ะประตูอ่ะ
เฮ้ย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 
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เอ้ยเล่นที่เลนดีกว่าเล่นที่เลนดีกว่า
ไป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 ใครเขาปิดประตูน่ะ
มายาตู้
เฮีย
เฮ้ยไอ้นิวเกือบตายไอ้นิวเกือบตายอ่ะ ไอ้นิวคือมันผีวิ่งตามหลังไอ้นิวแบบโคตรเร็วเลยอะ
ไอ้ไอ้กูไก่ตัว ตาย มีกุญแจแล้วกุญแจแม่งสามารถทำเฮียอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ผีเสื้อ
Help me
ทำไมต้อง อะไรวะ
Help me
กุญแจมันใช้ไปแล้วเว้ย
เฮลมี
Help me
แต่ยังมีกุญแจมาอยู่อะดิ
เปิดดิเพื่อน
เอามาทิ้งเลย
กุญแจเขาใช้ไปกันแล้ว โอ เค
Help me
เอ้ยไอ ไอ
Help me
โต้อย่าให้อย่าให้นิวไปตรงนึงดีกว่า
ได้
ไม่เอาไม่เอาอันเนี้ยตรงรู้แล้วอันเนี้ยรู้แล้วไม่เอา
สุภาพบุรุษต้องนำหน้าเออสุภาพบุรุษ
โอ้โหภาคกลับแม่มาก
สุภาพบุรุษ
ให้ให้นิวเข้าไปห้องนี้ดีกว่า
ไม่เอารู้แล้วอันเนี้ยรู้แล้วเคยเข้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเราเข้าเป็นกลุ่มเลยป่ะเราเข้าเป็นกลุ่มเลยป่ะ
ผมจะอยากเข้าอีกรอบนะ บอยแบนด์บอยแบนด์
ไม่ ตรงไปคนแรกเลย
ตามนำหน้า
ให้คนแปลกหน้าเข้าไปอีก
ก็
อ้าว เข้าไปแล้วแล้วก็มันก็ไม่ตายเลย
ก็ไปตายแต่
อืม
เออมันไม่
มันหลอก
แค่มันอยู่
ตายแล้วมันไม่ตายแล้ว
ให้เราเข้าแล้วพอเราเข้าครั้งสองก็ไม่ตายเฮ้ยทุกคนเก็บ Butterfly Spirit ให้ให้ครบให้ครบ แล้วให้ไอ้คนแปลกหน้าเปิด
ดูอีกคือมันต้องปัดสปีดอีกสองอันเลยสองอันเลย
เอ้ย เออเก็บสปิริตไว้เก็บสปิริตไว้
ไม่ได้เก็บไม่ได้ว่ะ
เอ้ยไม่ลืมไปดีกว่าเปิดแล้วเปิดเลย คลิกไปที่ Butterfly Spirit อะ
เก็บแล้ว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 
ไอ้นิวเข้าไป
อยู่ไหนอะ
Help me
ให้นิวเข้าไปให้นิวเข้าไป
แฮ่
ไปเลยสุภาพบุรุษ
เจอเลยน้องนิว
นิวนิวนิว โอ้เพื่อนเลย
สุภาพบุรุษอยู่ไหน
นายทำแผนฉันพัง
โอ้ถึง
ไม่ตายว่ะเข้าไปห้องเนี้ย
หรอก
แล้วก็ทิ้งไอ้นิวไป
เออจริง
อยู่ไหนอะ
ไม่มีคนนอน
โอ้ยเดอะดอ ดอลเข้าใจคำว่าดอลเลย
ไม่เข้าใจอ่ะ
กระดอลเลย
เฮ้ยปอนไม่ต้องเปิดปอนไม่ต้องเปิด
ไม่ได้ไม่ได้แล้วเข้ามา chapter ภาคสองแล้ว
ซีซั่นสอง
อู้นายเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วนายหนึ่งร้อยได้น่ะ
เธอยากหัวน้ำเงิน
<laughs>
Butterfly Spirit หายอ่ะ
มันไปภาคสองแล้วไง
เอออย่าไปสนใจดีกว่า
อ๋อ
แลกมาการการวิ่งได้อะ
ไม่หายไม่รู้จะพูดยังไงละ
ตัวนี้ที่เจกับผีซูนิโอวะ
เออใช่
เอ้ยตายล่วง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 
อยากเจอซูซาดูโอจังเลย
ซูซานโอโซนิโอ
ซูซาดูโอซูซาดูโอฉันคิดถึงนาย
สงสัยยังคิดถึงของใหญ่
ไม่เอาไม่คิดถึงละ
อยากเป็นศพอะอยากเป็นศพอยากเป็นศพ
ๆโอ้หาเรื่อง
<laughs>
โต้ไปยังไง
ไปนานแล้ว
มันไปแล้วไปพร้อมกับเรานี่แหละ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยมันถอด texture มันก็คุ้มเหมือนกันนะทำให้ลื่นอะ แต่ไอช็อตแรกนี่มันรับไม่ได้
ก่อน
ใครแกะขนมกินวะ
หิว
อาจจะเป็นเด็กชายพัชระชัยวิบูลย์ผลก็ได้
ไม่ไม่ได้แกะกิน
คุณซูซาดูโอซูซาดูโอ
คงไม่ใช่เสียงสุภาพ อ๋อโซนิโอ
ไปเก็บกุญแจกันเลยนะเดี๋ยวขอไปตรงไปยาวเลย
ซูซานโนโอ
ซูซาดูโอ
โซนิโอ
เก็บกุญแจกันเลย
น้ำตาลถามตรง อู้ butterfly
รอรอเพื่อน
เออ
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
ไปอยู่ตรงประตูอะ ไม่ตกใจไม่เกี่ยวนะ
เป็นซูซานโนโอไปแล้ว
อ่ามาถึงตรงนี้แล้ว
บอกมาถึงตรงแม่น้ำแล้ว
มาถึงตรงประตูแล้ว ใครเอ่อใครเก็บ Butterfly Spirit มาบ้าง
ไม่ได้เก็บ
เราเรา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยนี่เก็บมาหรือเปล่าล่ะ
เออเก็บป่ะ ไม่ได้เก็บ
มามาถึงตรงสะพานแล้วทำไงต่ออ่ะ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ ก็ไอ้น่ะตรงตามผีเสื้อมา
ไปเลยไปเลยไปไปตรงเลย เดินตรงอ่ะ
เขาถามว่า where
ตรงตรงมาแล้วตรงมาแล้ว แต่
เจอ
แล้ว
Butterfly
ซอมบี้
ก็เจอคำว่ายิว
Spirit ไงอะเก็บไม่ได้ดิ
เดินตรงมาก่อนเดินตรงมาก่อนมันจะมีประตูให้เข้ามา เก็บมาแค่คนเดียวก็พอแล้ว
มันวันนึงกำลังตรงอยู่ วิ่งเลยแล้วกัน
เห็นอีนิววิ่งอยู่ เขาบอกว่ากลับมา
อ๋อเห็นกำลังเห็นคนหลอกกำลังวิ่งอยู่ใช่ป่ะ thank you เพื่อน
เปล่าคนอ้วนๆอ่ะอ้วนๆหัวเบคอนอ่ะ
มัน ใช่ใช่
นี่ไงมีหมีแล้วมึง
เอา
เอ้ย
ไอ้มึงให้มันเก็บทำไมแล้ว
เอามีแล้วก็ไม่เปิดมีแล้วก็ไม่เปิดใช่ไหม
เอาก็ไปเปิด
เออทำไมไม่เปิด
หรือหรือว่าจะเป็นกุญแจคนละดอก
เปิดดิ เปิดดิ เปิดยัง เอาไม่เปิดอ่ะ
อ้าวคนละดอกก็ป่ะคนละดอกป่ะ
ไม่ ดอกเดียวกัน
อ้าว
อ่ะแล้วเราจะเก็บ
อ้าว
Butterfly Spirit มาทำไมวะ
สงสัยอยากลองไม่ใช่อะไรครบอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
มันเก็บมาทำไม
เพื่อเพื่อนไง เพื่อนเพื่อน
เก็บมาทำไมวะ
เนี่ย
Butterfly Spirit แล้วไม่เปิด
นั่นดิ
อยากเลี้ยงผีเสื้อป่ะ
เฮ้ย เสื้อมันเป็นวิญญาณนะเพื่อน
มันเลี้ยงไม่ได้มันตายแล้วกุญแจอ่ะ
เปล่า มันเป็นวิญญาณ
เออ
เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันลื่นจังเลย
มันก็เลยให้เป็นกุญแจเฉย
ลื่นผิดปกติ
อ๋อนั่นฐานะแหลกเงิน
มาไม่ ถ้าเกิดถอด texture ออกอะมันจะแบบลื่นปื้นเลย ถึงแม้ภาพมันจะกากก็ตาม
ถอดยังไงถอดไม่เป็น
ตอนนี้โทรศัพท์กากมากเลยตอนนี้เล่นไม่ไหวแล้ว
ไอโฟนหรือว่าอะไรวะ
ใช้ซัมซุง
อาจจะเป็น
ให้ให้ให้นิวให้เดินให้นิวเดินไปดีกว่า
ไม่ มันอาจจะเป็นซัมซุงฮีโร่ก็ได้
ไม่เอารู้แล้ว
ไม่ไม่เดินหน้าก่อนแล้ว
มึงไม่ต้องบอกกูหรอกรู้หมดแล้ว เจอแม่สีตางอ่ะเอาง่ายๆ
ที่นี่ล้วนเลียนแบบ
อุ้ยเหี้ย
อ้าว
<laughs> เคยเล่นแล้วไม่ใช่เราทำไมยังตกใจอยู่อะ
อ๋อแต๋วแตก
ไม่ทันตั้งตัว
ต่อมต่อมขึ้นต่อมแต๋วแตกขึ้นมา
นั่งดูแฟรอได้ไหม
ถามทำไมว่าคุณใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร
เออ เน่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  ยิ้มยิ้มยิ้มเปิดประตูดิเปิดประตู
กูก็ใช้ซัมซุงไอโฟนแล้วก็เรียวมี
เออเปิดประตู น่ะ ให้นิวเข้าไป
ใช้สามเครื่อง
ให้นิวเข้าไปให้นิวเข้าไป ให้นิวเข้าไป
โอ้กูรู้แล้วมึงไม่ต้องหรอกคนอย่างมึงอ่ะเลิกละชิบหาย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่มีอะไรหรอกนะ ไม่มีอะไรหรอกนะ ไม่ ไม่มี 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 ช่างมันเถอะ ไปเก็บกุญแจเถอะ
โอ้ย
อ๋อมีผีนอนอยู่ด้วย
ขอยืมหน่อยนะแม่สีตาง
เฮ้ย
โอ้ย
เนียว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 สนใจป่ะ
ไม่สนใจ
เนี่ยผีบนเตียง
ตรงนี้ตรงนี้
Close a door
ตรงนี้
ก็ไม่มีใครสนใจผีบนเตียง
ปิดประตูไปละ
เฮ้ย ตรงนี้มันลื่นขึ้นนั่นอะ
ไปกันเถอะ
ให้ ให้ซามูไรไปเก็บดีกว่า
เดี๋ยวอัศวิน
รอรอดูผีก่อน รอดูผีก่อน
ปลอมปลอม
ทองปลอม
อยากให้ไอฟีโน่มาเล่นด้วยว่ะไอฟีโน่ไม่มาเล่นแม่งสนุกฟีโน่กับไอเบสอะ
โอ้โหผีมาผีมาโอ้โห
อูกาอูกา
ลาก่อนนะเพื่อน เออ นิวตรงไป นิวตรงไป
ไม่เอาอ่ะ จำได้
ไปนั้น นั้นไปพร้อมกันหมดเลย โอเคเปล่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค
โอ้กอดโอ้ผีมาผีมาผีมาโอ้กอดโอ้กอด
โอ้ยยาว
อูกาอูกา
โอ้กอด
อ๋อเพื่อเราไม่ตาย เก็บหรือยัง
มีคนตายต่อหน้าเลย
<laughs> ไปไปไปปกป้องให้หน่อย ปกป้องให้หน่อย
ใช่ไหมโต
ปกป้องให้หน่อยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ไม่ไม่ไม่ผีไม่มาผีไม่มาผีผีไม่มาผีไม่มา
ได้ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว ได้กุญแจแล้ว
มีคนเดินเข้าไปตาย
<laughs>
นี่ตาต่อหน้าเลย
จริงจริงจริง
ไอไอพวกชีดไอพวกชีดอีก
ไอ้พูดเลยความศรัทธา
ไม่ไม่ใช่นิวเว้ยมันเป็นอีกคนหนึ่งอะ คนแปลกหน้า
ทำไม
มันไอ้น่ะมันเดินไปตายอะ หรือว่าใส่ชุดเกราะทอง
เออมันโง่มากเลยอะ
ใส่ชุดเก่าตาย
เออใส่ชุดเกราะ
มีโลเกียแบบเกาะแข็งแกร่งเดินแล้วไม่ตาย
เมื่อกี้
เกราะแข็งแกร่งแต่วิ่งเข้าไปได้
ไม่ ไม่ผีผีมันไม่สนใจเขามันแยกตัวเองเป็นชิ้นส่วนเลย
<laughs>
ใจหมดเลย
ห้องนี้คุณเคยใช่ไหมโต
โอเค
เราอะ
ใครมี
เคยเล่นแล้ว
เออ ซ้าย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  มันมืดอีกแล้วอะ
เอือโดด
อะไรอะไรอะไร ไปไปต่อไปต่อไปต่อ
แข็งแกร่ง
อ๋อพวกเองตาย
เฮียเฮียเฮีย
โอ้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 
ไอ้นิว
แข็งแกร่งเกิน
ก่อนนายจะตายอย่างสงบสุข
นิวแต่แตก
ไอ้ปังปอนตายไปแล้วอ่ะ
ไป ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
สงสัยว่ามันอยากได้ทองของไอ้ปังปอน
ยังยังยังอยู่
ไปซ้ายไปซ้ายเถอะไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายปลอดภัย
พอแชร์แล้วติดตายทันที
ยิมยิมยิมมี Butterfly Spirit ป่ะ ถ้ามีอ่ะให้ถือ
ตามเรามาเว้ย ไม่มีใครตามมาเลยอ่ะ
ตามอยู่ตามอยู่
อ๋อตายไม่ทันตายก่อน
กูตาก็ตามอยู่เนี่ย
เร็ว
มืดอ่ะ
เฮ้ยมังกร
โอ้ยเหี้ยไอ้ไอ้
อ๋อไม่นะเขาตาย
<laughs> มีคนตาย
หวัดดีหัวน้ำเงิน
โอ้ยตาย
เป็นคนตายที่เขาเด็กฆ่า
แตกสองสวยๆเลย
เอาไปว่าไม่ได้ดีกว่า
คือได้ยินเสียงมันใกล้มากเลยอะแล้วจากนั้นมันก็นั่นแหละฆ่าแบบไม่รู้ตัว
ครับครับ รอเพื่อนอยู่
ถ้าไปทางขวามันแหลกมากเลย
รู้เพื่อนเราก็แหลกทุกคนแหลกหมด
เปิด
ด้วย
แต่ผีมันไม่ค่อยมาเลยเว้ยทางขวา
อาเทียทั้งทีคิดเชียทาง
โอ้ดีด้วย
ทางที
แค่แล้วปวดจีกระซากใจ
มาแบบนั้น อาเทียทั้ง
เขาบอกว่า ใครแบบ
อ๋อนิวนำหน้าก่อนแล้วไปเลยนิวสุภาพบุรุษไปเลย
เอง
ไป
ไปไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ซ้ายเลี้ยวซ้าย เออกอดทองเห็นชัดเจน
โอ้นี่
โอ้ยผีมา
โอ้โตตายต่อหน้าเลยเนี่ยโอ้โตตายต่อหน้า
โอ้ยโอ้ยผีมา
พยายามไม่ตกใจพยายามไม่ตกใจ
โอโต้ตายต่อหน้าแล้วเราก็จะตายอีกไม่นานอืม
วิ่งไปเรื่อยๆอ่ะผีมันตามไม่ตลอดหรอก หรือเปล่า
ไม่แต่ตามเราเกิดทุกวินาที
มันตามตลอดมันตามตลอด
มันมัน
มากันยังเอ่ย
คนที่กำลังว่างๆอ่ะเขียนในแชทหน่อยว่า I stream
ไอศกรีม ไอศครีม
I stream
ไว้ชีวิตผมด้วย
เอาไงต่อ
เฮ้ยเฮ้ยผีมาผีมาโอ้โห
เห็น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 
อูกาอูกาเอาหลอด
เฮ้ยมันตรงอ่ะ
ผีมาไอเวนเฮ้ยผีมา
ก็ไม่เพื่อนตาย เหยียบซ้
เสียงเราเบาๆหน่อยไม่ได้ไง
วิ่งไปทางซ้ายอ่ะ ไปซ้ายเลย เดี๋ยวตรงไปเลยตรงไปเลย เฮ้ยตามกันมาด้วยนะ
อุ้ยตาย
ำไป
<laughs>
ก็วันดี
เดี๋ยวล่อผีตรงนี้ให้ปะล่ะ
แล้วเวลาเรากลับเราจะตายปะ
ไปนิวไปซ้าย ผีไม่มาผีไม่มาผีไม่มาไปไป ไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม ไปดี
อุ้ยผีมา
ไม่มาไม่มา ผีไม่มาไม่มองเห็น เดี๋ยวฟังเสียงก่อน
เรามองเห็นเรามองเห็น
เสียงมันเงียบอ่ะ
ใครมีตาเทพก็ช่วยดูหน่อย
มีมีมี
เรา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 
นั้นไปหมดเลยเปล่า พร้อมนะ
ไปหมดเลย
อืม
หนึ่งสองสามไป
หนึ่ง
ยิ้มนำดิเออนำเลย
ไปเลยพระเอกสีแดง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องเหรอ
เฮ้ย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 
พ่อมันตามมาได้
อืม
มันมันตามได้แค่ถึงบันไดเท่านั้น เหลือแค่เราสามคนแล้วไป สายยาวเลย
เฮ้ยผีมา
มองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ก็เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงแบบนี้ ไปด่วนเก็บไปด่วน เก็บไม่ได้เดี๋ยวไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
เก็บยังยังเออ
ขับส่งมีปัง โดยจาระปัง
มาวางอะไรตรงนี้เนี่ยเต้
เฮ้ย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 
มาวางอะไรตรงนี้
เฮ้ย โอ้ผีตามโอ้โต้ผีตามเรา
กลับมากลับมากลับมา
ไม่ไม่กลับไม่ได้แล้ว
ตายใช่ไหม
โอเคได้ละได้ speed มาแล้ว
กลับมากลับมา
อ๋อได้สปิริต
เฮ้ยเฮ้ยเห็นละเห็นละเห็นละ
จี จี ครับผม
พี่ผ่านได้ว่ะ
แข็งแกร่ง
ผ่านทางมืดได้ด้วยว่ะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย อ้าว
เอ้ยเอ้ยอ้าว
เอาเข้าประตูละ
แบบต่อไป
โอเคเข้าประตูละ โอเคตรงเนี้ย
ซีซั่นสาม
ตรงนี้มันไม่ยากเลยหรอกแต่แค่เราแค่ต้องเข้าประตูบ่อยๆโอเค ไปเดี๋ยวนำเอง
โอเค ไปเลยพระเอกสีเหลือง
เดี๋ยวพ่อเอกสีเหลืองนี่มันหมายความว่าไง
ไอเนี่ยจำได้เลยแบบเนี้ยคอคอหัก
เออขอหัก
เฮ้ยเราดีนะเราคูณสอง lantern
เฮ้ยมันสว่างตลอดเวลา
เออใช่เล่นในโทรศัพท์ แล้วคอแม่งหักไม่รู้เป็นอะไร
น่าจะเป็นเพราะว่าที่โทรศัพท์ก็ได้
ปวดคอเล่นนาน
แต่พอเล่น chapter สองเสร็จแล้วค่อยไปเล่น chapter สามใช่ไหม
เออ
โอเคได้
ได้ได้ได้
แล้วผีก็เดินไม่มา
ถ้าเล่นเตอร์สามเสร็จนี้เราจะเล่นได้ไหม
น่ะผีมันโผล่
อ่ะแล้ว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 พอมันเล่น chapter สามเสร็จแล้วมันจะมี
น่ะผีมันโผล่ตรงนั้น
chapter อะไรอีกอะ
ไม่เหลือแล้วหมดละ
แล้วจากนั้นมี
เดี๋ยว chapter สี่ก็มา
หมดแล้วเหรอ
อืม
ห้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจำทางออกไว้นะ โอเคจำได้ละ
อืม
ตามนี้
อยู่ไหนวะ
อยู่ที่แผนที่อ่ะ
อ๋ออย่าไปสนใจนิว
ไปพวกเรา
นี่
ไป
คุณหลักฉันเก่ง
เราต้องไปเก็บ Butterfly Spirit ก่อน
กู
ไม่เจอ
นิวอยู่ไหนเนี่ย
คูณสอง lantern นี่คือแบบสว่างแบบสว่างทั้งแถวเลย
เออจริง ตามนี่นะ
ก็ ไปเปิดประตูบ้านก่อนเปิดประตูบ้าน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วเปิดไว้ก่อนเราเปิดไว้อยู่ ผีมาเมื่อไหร่ก็ตายหมดอะ
<laughs>
ไม่ตายหรอกนะ
ไม่ตายแต่ก็ไม่รอด
รอดรอด
ไม่ใช่ไม่เหลือด้วย
<laughs> ไม่เหลือ
มีดิ
ตรงนี้ตรงนี้ผีมาไม่ได้ อ่า jump scare โดนไปแล้ว
เอานิวหาย
ใช่ ตอนนี้กำลัง
เสียงโคตรสะดุ้งเลย เฮ้ยเฮ้ย
อ่าใครเป็นประตู
เฮ้ยอย่าปิดประตูดิ
ประตูฝา
สอง
ไปไปต่อเลย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียง
ไม่
ไม่ไว้ใจ อ๋อนิวหาย
เดี๋ยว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 
เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวด่วนเลย
วิ่งไหมไม่ต้องวิ่ง
วิ่งเข้าบ้านนี่ครับรออะไร
โอ้ปีกบางปีกปีกไม่ไว้ทำอะไรอื้อ
<laughs> พี่มีคนตาหินมือด้วยตาย
เออครับเกลียดปีกของเจ้าปีกมันน่ารำคาญโอ้ดีเพื่อน
ยิ้มแม่เกิดมา เฮ้ยของใครอ่ะ เอา เนี่ย
ฮะ
ผมก็รู้ เฮ้ยเฮ้ยผีมาผีมา
โอเค
อ๋อเราต้องจบแบบนี้ไปด้วยกัน
พร้อมกลับยัง
ถ้าถามจริงเอาปีกไว้ทำอะไรปีกมันดูเกะกะมาก
พร้อมกลับยัง พร้อมยัง
กลับไปก็ตาย
ไม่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 ตายไม่ตายไม่ตาย
แต่ก็ไม่รอด
เดี๋ยวให้สองคนนั้นดูก่อนให้สองคนนั้นดูก่อนกลับมาทางเดิมอ่ะดูให้หน่อยผีมาหรือเปล่า
เออ ไม่อย่างพวกเราหรอ
เออ ปลอดภัยไป
ไป
ระวังนะ
โอ้มันมึนหมดเลย
ใช่มันมืดมาก
กลับมาทางเดิม
นี่เราเข้าประตูแล้วนะ
อะไร
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เราจะเยอะเลยเข้าทางประตู
วิ่งเข้าบ้าน
รีบไปไหน
โอ้ยมืดไปหมดเลย
เรื่องของอยู่กัน
อ่าแมปไม่โหลด
โอ้ยมืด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 
ไปให้รอด้วยยิ้มรอด้วยยิ้ม
อ๋อสว่างแล้ว
ใครไม่เปิดประตูบ้านเนาะ
มันเอาไฟมาให้แต่มันมืดมันเอาไฟมาให้เราเพื่ออะไรวะแมป
โอ้ยนี่เพื่อน เออนั่นสิเอาแบบเอาไฟไว้ทั้งหมดเลย
เอามาให้เปิดเล่นเหรอไม่เข้าใจ
ไม่ว่าง ไม่ว่าง โอเค
ไปไปต่อ
หยุดหยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึง
เฮ้ยเหี้ย
หยุดแป๊บนึงอ่ะโอเคป่ะเฮ้ยหยุดแป๊บนึงอ่ะ